สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
โอเค มา ไม่ใช่ทำไงนะ เราไปสิงคโปร์มา เราได้บะหมี่สำเร็จรูปยักษ์มา
อ่ะ
วันนี้ก็จะมาร้อนร้อนถึงเลย
นี่ร้อนเหรอ อ่ะ
รีวิวกันว่ามันหน้าตาเป็นยังไง เราได้รสกิมจิมานะครับ เห็นเขาถ่ายกันเยอะเป็น ก็คือเป็นบะหมี่ สำเร็จรูป รสกิมจิ
ชิ้นใหญ่มากอ่ะเปิดดูข้างในอยากเห็นข้างในค่ะ อ๋อ มีสี่ก้อน
สี่ก้อน
แล้ววิธีการทำทำไงอ่ะปกติเหรอเทน้ำเหรอ
ได้เททุกอย่างลงไปอุ้ยมีเกมด้วยข้างหลังมีเกมด้วย
หนูเทเลยเนาะเฮ้ยมีเกมด้วยเทเลยปะ
เดี๋ยวใส่นี้ก่อนใส่ก่อน ใส่ให้หมดเลยเขาบอก อุ้ยกระเด็นเข้าตา
ใครทำอ่ะ
เราทำเอง
โอ้ บางคนเอาทิชชู่ปะ
นี่วางไว้ในถาดนี้
มันยังไม่หมดนะ
มีกระจุยกระจายมาก
แต่พี่บีบเข้าตาตัวเองเนาะ
แต่บูมี่แล้วก็เป็นเกมพิษด้วย
หอมมาก
อีกน่าจะประมาณนี้ ใหญ่มาก โอเค
ปิดฝา
ฝา ชุบ
ต้องคนก่อน
ทิ้งไว้3 นาทีนะครับ ตามสูตรของบะหมี่สำเร็จรูป สุกแล้ว
เรามีสมาชิกเพิ่ม
สุกแล้วนะครับ นุ่ง
อุ้ย
มา
หน้าตาดีมาก
อุ้ยน่ากินมากจะไปฝั่งนู้นได้ไหมผม
ได้ไปฝั่งนู้นเลยอ้อมไปข้างนู้นเลย
อร่อยเหรอ
อุ้ยน่ากินมาก
แล้วแบบมันชามแบบใหญ่มาก
กินแค่ตะเกียบพี่ก็พอ
มันมีเครื่องคือมันมีอันนี้เราซื้อรสกิมจิมามันมีเครื่องข้างในเป็นกิมจิจริงๆด้วยนะ
คีบเลย
ก็ลองชิมก่อน
ชิมก่อน มันน่ากินอยู่นะว่าไม่ได้ เป็นมาม่าได้ประมาณกี่ห่อ
สี่
สี่ห่อ
ใช่ครับเป็น Size XL ดีนะ อร่อยนะ เส้นมันจะแบบมีความหนึบๆครับมันเป็นอารมณ์แบบ
อร่อย
มัน ไม่เหมือนเส้นของเรานะเส้นของเราอ่ะมันจะไม่หนึบอันนี้มันเหมือนเส้นเกาหลีแบบ มันมีความหนึบอ่ะ
มันมีความเหนียว
นี่อร่อย
มันมีความเหนียว
ถือว่ายี่ห้อนี้ผ่านถ้าใครเจอก็สามารถไปซื้อได้แล้วก็เอาไปกินร่วมๆกันกับเพื่อนนะคะก็สนุกดีค่ะเป็นอะไรที่เก๋ๆ
อร่อยอร่อย ตั้งวงเนาะแบบเนี้ย อุ้ยอร่อย เส้นมันอร่อยเส้นมันเหมือนแป้งมันนะ
ดีเลย ผมว่าเราได้แบ่งกันแน่นอนคือไม่หมด
หลายคน
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบายนะครับ
ถ้าคนไม่กินเผ็ดนะชอบเลยแต่ว่าเราต้องเติมพริก
ครบ มันแบบรสกิมจิแบบไม่เผ็ดอ่ะอร่อยครับ